สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็วันนี้นะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้วันนี้ก็ต้องพาไปกินนะคะ หาที่กินเด็ดๆนะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเมืองกันนะอันนี้ขับรถมาจากนครปฐมเลยค่ะทุกคนจะพาทุกคนนะคะ ไปร้านร้านหนึ่งนะที่ว่าเขาเกิดมาตั้งแต่โอ้ยนานมากในยุค 90 เลยนะ แล้วก็คือถ้าเพื่อนๆแบบว่าได้ยินนะ ก็จะรู้เลยว่าร้านนี้เก่าแก่มากๆนะ ซึ่งปกติเนี่ยคือจริงๆมันเหมือนมันจะหายไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะจะเป็นที่ไหนนะ ซึ่งเดี๋ยวใบ้ก็ได้ แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่แถวเซ็นทรัลพาอยู่ไหนนะอยู่พาต้าปิ่นเกล้าทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขาก็เหมือนพลิกชีวิตกลับมานะ ย้ายมาอยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะ ก็จะเป็นร้านอะไรนั้น เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะกำลังเดินทางเลยนี่ อันนี้เราก็ มาจากนครปฐมว่าอีกไม่นานอีกประมาณ 19 นาทีนะคะ ก็จะถึง ก็เดี๋ยวไปพบกันก่อนชมนะคะ อย่าลืมนะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเอกกันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปกินคลิปเที่ยวนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้ อะไร ยัง พูดงงไปหมดแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะทุกคน ก็ทุกคนก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ อีกประมาณไม่ถึง 2 นาทีก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ ก็เป็นคนที่ลงทุนมากกับเรื่องการกินนะ อันไหนที่ว่าดีอันไหนเด็ดนะ เราต้องตามไปกินค่ะทุกคน อดใจรออีกนิดนึงนะ จะรู้แล้วว่าเอ๋จะพาทุกคนไปกินกันที่ไหนนะ แล้วก็จะอร่อยไหม เพราะว่านี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่ารำลึกไปถึง 36 ปีที่แล้วแล้วกลับมากินอีก 36 ปีไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ 40 36 ปี ตอนนี้ยัง 4 ขวบวะ เออจำไม่ได้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าที่เอ๋จะพาไปเป็นที่ไหนตามกันไปเลยนี่เดี๋ยวจะถึงแล้ว2 นาที เลี้ยวโค้งก็ถึงทุกคน
ข้างปั๊มโอเค
อยู่ ข้างปั๊มคาวเทค จะอยู่ปั๊มอยู่ด้านโน้นนะทุกคน
เป็นศูนย์รถอะอยู่ในศูนย์รถ
ถ้าเพื่อนๆมาค่ะ ก็เช็คอินมาได้เลยว่า แพนด้าสุกี้นะคะ มันก็จะพามาแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าพอมาถึงเนี่ยมันจะเป็นศูนย์รถ
อันเดียวกันปะวะ
Honda ใช่ไหม
ผิดอันผิดอัน
อ้าว คนนี้
มันอยู่ข้างๆนู่น นึกว่ามันตึกเดียวกัน
คนนี้นะ ก็
เขาไม่ด่า
อยู่ใกล้ๆกับ คาวเทคนะเลยมามันก็จะเป็นศูนย์ Honda แต่ว่าเราไม่ต้องเข้ามาแบบนี้ไม่ต้องเข้ามาทุกคน
นี่มันที่เก็บขายรถขายรถตัด
อันนี้ขายรถตัด
ขายรถแมคโคร
แต่ว่าเราต้องไปอีกล็อกหนึ่งค่ะทุกคน นี่
ฮาวา อยู่ข้างบนนั่นไง
นี่ไงเห็นไหมมีแพนด้าเห็นอยู่ด้านหน้าเลยแพนด้าสุกี้อยู่ที่นี่ รถบังอยู่ทุกคน
จอดรถตรงไหนวะ
มาถูกทางแล้วเดี๋ยว
นี่
ก็เฉลยเลยค่ะ วันนี้เอ๋พามาที่แพนด้าสุกี้นะคะ ที่ว่าย้ายมาจากพาต้ามาอยู่ที่ราชพฤกษ์นี่เอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลย
ให้ศูนย์ฮอนด้าเนี่ยที่บอก
ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปทานอาหารกันแล้วนะ ที่นี่ เป็นศูนย์ฮาวานะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ
GW
GWM ฮาวาค่ะเป็นศูนย์รถแต่ว่าจะมีร้านอาหารนะคะ อยู่ด้านบนเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 4 กันเลยทุกคนไปเลยค่ะ
ทางนี้ เข้าไปในรูนี้
เข้าผิด
ไป ขอบคุณครับ
เป็นของที่นี่เหรอแพนด้า
เขาเช่าข้างบน
เช่าพื้นที่เหรอ
เขา
เดี๋ยวเรารอเร็วแล้วขึ้นไปชั้น 4นะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 4 กันนะทุกคน ก่อนไปเปิดเดี๋ยวพูดมาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศย้อนเยาว์วัยกันนะตั้งแต่แบบย้อนไปยุค 90 36 ปีที่แล้วว่าแพนด้าสุกี้ในความทรงจำของเราเป็นยังไงบ้างแต่ว่าในความทรงจำเราไม่มีเพราะตอนนั้นน่าจะประมาณ4 ขวบเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเปิดลิฟต์ด้านไหนเนี่ย ด้านนี้
นี่
มาถึงในร้านแล้วทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ไม่มีคนเลย มีแค่โต๊ะเราโต๊ะเดียวนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามาช่วงเย็นกว่านี้คนก็จะเลิกงานแล้วก็มาทานกันแต่ตอนนี้ประมาณนี่ใกล้แล้วนี่เกือบ5 โมงแล้ว แต่ว่าเรามาก่อนก็ยังไม่มีคนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดแนะนำให้ทุกคนนะคะ โทรมาจองก่อนจะดีกว่านะคะ ที่นี่ค่ะ แต่ก่อนอยู่ที่พาต้านี่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะอยู่ในนี้เลยศูนย์ อันนี้ศูนย์ GWM
อันนี้หมูชุด
มาแล้ว
กับเซตหมูเจ้าหมูค่ะ
เจ้าหมูชุดเดียวอันนี้รวมกับชุดเจ้าหมูแล้วครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็จะมีหมูหนึ่งจานนะคะ
เรื่องเหมือนกันนะ
มาแล้วนี่
หมูตามภาษา
อันนี้เป็นหมูสามกษัตริย์จะมีไซส์เดียวทุกคน หอม อันนี้สามกษัตริย์ก็จะมีหมูกรอบหมูแดงแล้วก็จะมีเป็ดนะ นี่น่ากินมากๆ แล้วก็อันนี้เราสั่งเป็นเซต
มีหมู
เจ้าหมู แต่ว่าอันนี้จะเป็นผักแล้วก็จะเป็นลูกชิ้น แล้วเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยเราต้องสั่งเป็นลูกชิ้นแพนด้านะ เป็นลูกชิ้นที่อร่อยที่เขาบอกว่ามาต้อง recommend เลยคือลูกชิ้นแพนด้าทุกคน แต่อันนี้มากับผักกับลูกชิ้นก่อนแต่เราสั่งเป็นเซตเจ้าหมู หมูยังไม่มานะ หมูก็จะมีพวกสันคอพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ สันคอเบคอนหรือว่าเป็นหมูนุ่มอะไรประมาณนี้ทุกคน
หมูนุ่มนะครับ
แล้วก็จะมีนี่น้ำจิ้ม
ที่มันอร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยไม่อร่อยต้องดูที่น้ำจิ้มแล้วก็จะมีที่พริกกระเทียมด้วย อันนี้เราจะอยู่ที่ชั้น 4นะคะ ทุกคนเวลามาเนี่ยเดี๋ยวจะลงพิกัดเอาไว้ด้านล่างให้นะเผื่องงเพราะว่าร้านเนี่ยมันจะอยู่มาเช่าพื้นที่เนี่ยอยู่ในศูนย์รถนี่เลย
ลองมอเตอร์
GWM ก็เดี๋ยวเอจะแจ้งพิกัดไว้ด้านล่างนะเผื่อเพื่อนมาแล้วแบบหากันไม่เจอก็จะได้ตามกันมากินได้เลยเนาะ แล้วเราสั่งอะไรไปอีกอ่ะอ๋อเราสั่งชาจีนไปด้วย
แล้วก็มีหยก
แล้วก็มีหมี่หยกเด่นๆเราต้องชิม น้ำจิ้มก่อน
เปล่า
อร่อย
ๆเอาไปหน่อย
อันนี้แบบบีบมะนาวเพิ่มเติมไหม
เอาอะ
มะนาวหอมมะนาว
เอาแบบนั้นมากกว่า
แต่ชอบแบบไม่มะนาว
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะรอหม้อ สุกี้นะเดี๋ยวเรากินก่อน สามกษัตริย์นะ อันนี้มีไซส์เดียวนะ ราคา350น้ำนี้อร่อย น้ำราด อันนี้หมูแดง เขาเอาข้าวไหมอ่ะ
เนาะ ทำบะหมี่ไปแล้วไงกินไม่หมด
อืมกรอบดีมากเลย อืม หมูกรอบละลาย อืม หมูกรอบดีมาก หมูกรอบดี ขออนุญาตนะคะ มาแล้วชุดเจ้าหมู น่ากินมากทุกคนเดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนลืมถ่าย โอ้ยน่ากินมากเลย เป็นชุดสุดคุ้มนะอันนี้ก็คือ499เป็นชุดเจ้าหมูเยอะนะ
มันไม่ได้มีแค่หมูเลยจาน มีจานเพิ่ม
เยอะมากทุกคนก็เดี๋ยว ไปกินก่อนเดี๋ยวกินไม่ทัน กินเลย ต้องมากินทุกคนอร่อยมาก บอกเลยทุกคนลืมสุกี้ที่อื่นไปเลยเอาจริงๆอร่อยเนาะ
ไม่ห้างหรอกนี่ไม่ร้อน
ไม่ต้องเข้าห้างด้วยกินที่เนี่ยดีมาก นี่แล้วก็อันนี้ ชาจีน กินคู่กับชาจีนก็ดีนะ อร่อย นี่อันนี้น่าจะ นี่ลูกชิ้น อร่อย
อร่อย
อร่อย อันนี้ น่าจะเป็น
เดี๋ยว
เถาวัลย์
มันแบบนี้
กินไปเรียกชื่อไม่ถูกหรอกอัน อร่อยทุกอันเลย ร้านนี้ดีมากบอกเลยว่าลืมสุกี้ร้านอื่นๆที่เคยกินมาทั้งหมดเลยร้านนี้แนะนำมาเลยทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปแออัดในห้างด้วยอันนี้ก็ เขาก็จัดแบบว่าก็แยกเป็นแบบครอบครัวเนาะ ไม่ได้แบบว่า ชิดแออัดอันนี้ก็เว้นระยะห่างได้ดีแล้วบรรยากาศก็ดีแล้วก็เลือกนั่งที่อยู่ติดเขาเรียกว่าติดกระจก ก็จะได้บรรยากาศแบบว่าแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนู่นอันนี้จะนั่งเกือบสุดด้านหลังเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านเลย มาเป็นครอบครัวก็จะเป็นโต๊ะแบบทางด้านขวามือค่ะก็จะเป็นโต๊ะกลมนะคะมีผู้ใหญ่มาก็แนะนำเป็น ทางด้านนี้ได้เลยนะคะก็ ดูโดยรวมมาทั้งหมดมาชิมเองรีวิวเองก็บอกเลยว่าดีมากผ่านอันนี้ให้5ดาวเลยค่ะทุกคน ที่นี่เขาจะมีชาจีนด้วยก็สั่งได้อร่อย ก็นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะนี่แพนด้าสุกี้ ด้านในนะเดี๋ยวเอก็เมนู ก็จะมี เดี๋ยวหน่อย นี่จะมีชุดสุดคุ้มนะก็มีเยอะเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้แต่ว่าที่มันเป็นแบบว่า ไฮไลท์เลยก็จะมีนี่เลยชุดเจ้าหมู เป็นโปรสุดคุ้มมี3เซตนะคะโปรสุดคุ้ม3เซตในตำนานนี่เลยจะมีชุดเจ้าหมูชุดเจ้าเนื้อ เจ้าเนื้อแล้วก็จะมีชุด Duo Mix ก็คือ ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะ3ชุดนี้จะเป็นเขาเรียกว่าโปรสุกี้คุ้ม3เซตในตำนานเลยนี่น่ากินมากๆราคาก็ไม่แพงด้วยก็อยู่ที่เซตละถ้าเป็นหมูล้วนก็เป็น499ถ้าเป็นชุดเจ้าเนื้อก็699แต่ว่าถ้า mix ก็899แต่ว่าเขาให้เยอะอยู่เหมือนกันอ๋ออันนี้เขาใช้เนื้อออสแล้วก็เนื้ออเมริกาค่ะทุกคนใช้เนื้อดีนะขนาดหมูเขายังแบบคัดมาแบบดีมากเลยค่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเมนูของ
ของคาวแล้วก็ตามด้วยของหวานค่ะทุกคน แต่ว่าเขามีหลายอย่างนะ มีทั้งเผือกหิมะ มีทั้งมันบวชแล้วก็มีลอดช่องแต่ว่าเอ๋อาจจะกินไอ้นี่ เฉาก๊วย โบราณ เฉาก๊วยก็คือเฉาก๊วยอะนะ กินแค่ล้างปาก ก็ ปิดจบคลิปเลยละกันตรงนี้คนเริ่มมาแล้วเห็นไหมตอนนี้ประมาณจะ6 โมงคนเริ่มทยอยมาแล้ว ก็ เอ๋ขอจบคลิปนะคะ วันนี้พามากินที่แพนด้าสุกี้นะ ที่เป็นร้านสุกี้ในตำนานยุค 90 นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะทุกคนก็แนะนำเลยเดี๋ยวเอ๋ลงพิกัดไว้ด้านล่างนะคะ ก็ถ้าเป็นคลิปหน้าเที่ยวที่ไหนกินที่ไหนอร่อยๆก็จะมาแนะนำรีวิวเพื่อนกันทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Nutty Journey ด้วยนะ เดี๋ยวลาไปก่อนทุกคน